ร้อยเรื่องเมืองไทย
ขณะนี้ยังมีบุคคลอีกเป็นจำนวนมากที่มีความตั้งใจจริง มีศรัทธาขวนขวายหาความรู้เป็นวิชาชีพใส่ตน แต่ประสบปัญหาไม่มีความรู้พื้นฐาน และไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอที่จะเข้าศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาวิชาชีพระดับต่างๆได้ หากมีช่องทางช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ ให้มีความรู้วิชาชีพที่เขาปรารถนา ย่อมจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบนิกรผู้ยากไร้ แม้ใฝ่ความรู้แต่ก็ไม่มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน ทั้งการศึกษาในระบบก็มีข้อจำกัดในการกระจายโอกาสให้ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์จัดตั้งโครงการพระดาบสเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จัดฝึกอบรมวิชาชีพ มีพระราชดำริให้ใช้แนวทางการศึกษาแบบพระดาบสกับลูกศิษย์ในสมัยโบราณ
ที่มีการก่อตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อว่าเป็นการพระราชทานโอกาสที่สองให้กับผู้ด้อยโอกาสทั้งหลาย หมายถึงว่าบางท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียนต่อในขั้นที่สูงขึ้นไปได้ ก็ต้องหันเหมาทางด้านวิชาชีพ อีกประการหนึ่งก็คือ มีสติปัญญาที่จะเรียนสูงขึ้น แต่เนื่องจากไม่มีทุนทรัพย์ ท่านก็พระราชทานโอกาสที่สองที่ว่านี้ก็คือเป็นโรงเรียนของพระดาบส
การฝึกอบรมโครงการพระดาบสในระยะแรก เปิดสอนวิชาช่างไฟฟ้าวิทยุ ผู้เรียนหรือศิษย์พระดาบสจะต้องพักอาศัยในสถานฝึกอบรมร่วมกับครู ไม่เสียค่าเล่าเรียน หลักสูตรหนึ่งปี ก่อนจะพัฒนาเป็นโรงเรียนผู้ใหญ่พระดาบส พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานทุนประเดิมจัดตั้งมูลนิธิพระดาบส เพื่อกำกับดูแลและสนับสนุนในการดำเนินงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงเรียนผู้ใหญ่พระดาบส เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนพระดาบส ปัจจุบันเปิดการฝึกอบรมใน แปด สาขาวิชาชีพ และยังได้ขยายการฝึกอบรมไปยังภาคใต้ตามแนวพระราชดำริ พัฒนาเป็นโรงเรียนพระดาบส จังหวัดชายแดนภาคใต้ การเรียนการสอนของพระดาบส มิได้มุ่งหวังเพียงให้ศิษย์มีความรู้ แต่ต้องเป็นผู้ที่มีความกตัญญู มีระเบียบวินัย ศิษย์พระดาบสจึงไม่เพียงใช้ศิลปวิทยาไปประกอบสัมมาชีพ แต่ยังสามารถนำหลักธรรมความดีไปใช้สร้างความผาสุกให้กับสังคมไทย
ร้อยเรื่องเมืองไทย